ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันกับผมมัสสึโซ Channel แล้วก็บอนดีเคนะครับในช่วงของนะครับรายการแต่งไปเรื่อย อี พี สองนะฮะวันนี้ก็จะมา
ว้าย
แต่งรถกันนะฮะไม่รู้ว่าจะเป็นแนวไหนกันดีวันนี้ไปเข้าไปดูรถกันในโชว์รูมครับ
โอเค เราไปเช็ครถกันก่อน
อ่า
โอ้ย ไม่รู้จะรีบไปไหน
วันนี้เราเป็นแนวรถหรูรถหรูรถหรูบ้างดีกว่า
รถหรู รถหรูแน่นอน <laughs> ไปดูซิคันไหน
รถหรูเอาอะไรดี บี เอ็ม ไหม บี เอ็ม บี เอ็ม ดับเบิลยู
คันนี้ดีกว่า เฮ้ยมาเอาคันนี้เลย
อ่า
ลองดูสิ
บีเอ็มเปิดประทุนนะฮะ
นี่
สีขาวออกฟ้านิดนึงนะฮะ
อุ้ยขาว ขาวไข่มุก มุกเปล่า
ไม่รู้
มุกจริง มุกเล่นนี่
<laughs> เออ
โอเค
อ่ะคันนี้เลยกันครับคุณผู้ชม
คันนี้เนาะ โอเค
แต่วันนี้เราจะไม่แต่งเป็นรถซิ่งนะเราจะแต่งเป็นรถวิบาก
ฮะ รถวิบาก
รถวิบากกรรมครับ
เอาจริงนะ
อ่าเอาเป็นแรลลี่เลยรอบนี้เปิดประทุนแรลลี่อืม
โอ้โอเค ทดสอบโค้งแรก
อืม
โอ้โห
ได้อยู่มั้ง
คน คนนั่งด้วยจะไหวไม่รู้
ไม่รู้อะฝุ่นเข้าแน่นอน
<laughs>
สัมผัสบรรยากาศธรรมชาตินะฮะก็กราว
มาแล้ว โอเค
อ่ะก่อนอื่นเลยก็แต่งภายนอกก่อน
เริ่มกันที่ล้อครับ
ล้อล้อเล็กสุดเล็กสุด
เล็กสุดเหรอ
<laughs>
อันนี้เล็กสุดละ
เออ
อันนี้ ถ้าใหญ่มันไม่สวย
ไหลใหญ่ไม่สวยต้องเล็กต้องเล็กเออเล็กสุดเลยเออ
โอเคเล็ก โอเค
จัดไป
โอเค มา เรามาดูฝากระโปรงหน้าเลย เอ๊ะ มีสองอันเอง เอาแบบไหน
เลยจัดไปจัดไปจัดไปอย่างนี้แหละ
แบบนี้ เคปลาครับ
ชุบชุบโครเมียมอืม
ชุบโครเมียม
อ่าเพิ่มความหรูนี่แหละนี่แหละอันนี้แหละ
ว้าว อันที่สามนี่ทรงออกเหมือนไอ้รถพวกไอ้วิโก้ รีโว เออ
อืม
รีโว รีโว ไปชุดไหน ชุดไหน โอ้ แบบนี้นี่กระโดดทีหักแน่
<laughs> อ่าได้อยู่ได้อยู่
เอาแบบนี้ อ่าโอเค
จัดไปวัยรุ่นซอกกาว
วัยรุ่นสร้างตัว
เออเนี่ยเออมันดูตะกุยทรายดิเออ
ใช่ไหม ตะกุยทราย <laughs> โอ้แบบตะกุยทรายครับลูก <laughs>
เออ
โอ้ยมันต้องอันนี้นี่ระบายอากาศชั้นดีอืมหรือเปล่า สีเฉยเฮ้ยแบบนี้ดีกว่าเฮ้ยเท่กว่า
เออสีสลัดเท่เดี๋ยวนี้ดีกว่า
เออ รถหรูเขาไม่ติดเคปล่าเหรอเฮ้ยตอนเราไปออฟโรดเราต้องติด
ไม่ติดจะดูนี้กว่าไหม <laughs> ดูวิบากวิบากหน่อยไหมเออ
ไม่ติดไม่ติดไม่ติดรู้รู้รู้ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยอันนี้ไม่เอาเราเปิดประทุน
เราต้องเปิดประทุนดิเออ แล้วเราจะ สัมผัสบรรยากาศอ่าฝุ่นควัน
โอ้ย
ก็สวยดี
นี่นะโค้งๆนะ โอ้โหท่อนี้สวย
ป้ายแดง
ป้ายแดงป้ายแดงรถใหม่
ถอยมาใหม่ถอยใหม่ป้ายแดง
ถอยมาใหม่ป้ายแดง นี่ไหมเออดูดูเข้มขรึมดิ อ๋ออันนี้แหละอ่ะ <laughs> ดูสภาพรถแล้วเหมือนจะเป็นรอยง่ายหน่อยนะนะครับ เรามาดูที่เครื่องยนต์ของเรานะครับเราจะมาเลือกตัวไหนดี อันนี้ ความแรงนะครับ แรงสุดได้เท่าไหร่ตอนนี้ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า นี่เครื่อง วี สิบ นี่เครื่อง วี สิบสอง อ๋อนี่แหละเครื่อง วี สิบสอง เลยจัดไป ส่วนของทุกอย่างก็เป็น เหมือนเดิม Ultimate Plus ไล่ไปก่อนนะทีนี้เป็นของ Ultimate Plus ทั้งหมด อ่าเป็น พวกโช้คของเราเป็นแบบเราจะไปแรลลี่อ่าเป็นตัวนี้แรลลี่ เบรกพวกแรลลี่นี่ต้อง จึ๊กอืมเบรกทีนี่คือหัวทิ่ม <laughs> ยางรถก็ไปเป็นยางแรลลี่ แรลลี่เอ้ยไม่ใช่แรลลี่ออฟโรดดิ อันนี้ออฟโรด แต่ตัวนี้เป็นแรลลี่เอาตัวไหน
ถ้าเป็นแรลลี่มันจะมีสนามที่มันเป็นอ่ามีทางเขาเรียกว่าอะไรทางขรุขระสลับกับทางธรรมดา
อ๋อเป็นแสดงของเราขรุขระอย่างเดียวไปออฟโรดเลย
ออฟออฟออฟโรดอ่า
อ่า คลัตช์ speed เกียร์
ของจริงอย่าเอาไปทำตามนะครับ
หก <laughs>
<laughs> เอารถหรูมาหรือเอามาขี่รถอะไรอย่างงี้นะฮะ
ไม่ไหวเลยสงสารเลยละอ่า
ไอ้ยกสูงๆดิเออนี่ต้องแบบนี้
สูงแล้วสูงแล้ว ฟังเสียง
อืม ปรับท่อไหมปรับเสียงท่อไหม
เสียงท่อ โอ้โหแสบหู โอเคเท่านี้พอโอเคเรียบร้อยครับเสียงท่อรถเรามาเราไปลุยสนามกันเลยครับ ครบแล้วใช่ไหมเนี่ยของที่แต่งเนี่ย ครบละไป ยังไม่ทันไรสีถลอกละ
นี่ก็เป็น รถหรูครับรถหรู <laughs> รถหรูเอามาแต่งออฟโรด
กระจกร้าวเลยไม่ทันทำอะไรเลย
เบนซ์นะครับน้องเบนซ์เออไม่ใช่เบนซ์ BMW ครับ บี เอ็ม เปิดประทุนครับ รับรับฝุ่นเต็มๆ
สาวๆท่านใดสนใจนะ
เปลี่ยนเปลี่ยน สาวๆท่านใดสนใจมาอ่าโกกฝุ่นนะ
โอ้โห
โอ้
โอ้โหโอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเร็วอยู่นะเนี่ย เร็วเกินรู้สึกว่าจะขับเผลอแซงเพื่อนๆพยายามเกาะกลุ่มเข้าไว้ <laughs> มาแล้วยูหุย โอ้โห ฟิวมันได้ โอ้โห
โอ้โอ้โอ้
ดูโดนกระแทก
ดิฟดิฟดิฟ
โอ้ยตีวงนอกตีวงนอก ดูเพื่อนเราไปไหนหมดแล้วเพื่อนๆหาย อ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ย
เอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผิดแผนผิดแผน
เพลินเพลินเฮ้ยเข้าทางนี้ได้ไหม
ต่อให้ต่อให้ ต่อให้
โอ้โห เพลินเพลินมัวแต่หมุนกล้อง
ดูเดือดดูเดือด
อุ้ยมาแล้วครับ โอ้คันนำที่หนึ่งมาเร็วเหมือนกันนะเนี่ย โอ้
ว้า โอ้
โอ้โห
โอ้
อุ้ยดิฟครับอืม
ไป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 
อือหือ โอ้โอ้
โอ้โอ้ลอยลอย บอกเลยนะครับ
เฮ้ยเอาเรื่องนะเนี่ย
ฝุ่นกกหัว
<laughs>
เป็นไงครับช่วงแต่งไปเรื่อยครับ
เนี่ยแหละเลื่อยแน่นอนโอ้ย
โอ้โห
ยืดยืดโอ้ย
เออ รถหงาย
กำลังจะขึ้นที่หนึ่งซะหน่อย
ไปครับทันไหม
ได้น่าจะได้ที่สองที่สาม โอ้ย
โมไปขี่รถเล่นข้างข้างข้างหาด
ดู <laughs> สภาพรถ <laughs> รู้สึกจะเยินเลย เดี๋ยว
ลองอีกสักสนามสักสักสนามหนึ่ง
เดี๋ยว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 รถไปซ่อมก่อนดูสภาพโอ้โห <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว
เย็นเลยครับคุณผู้ชม
เย็นเย็น
ไม่ไม่ถึงไหนแล้วเนี่ย สนามแรลลี่ กับรถ BMW เปิดประทุน
เฮ้ยดูดูให้ดีนะสนามนี้ดูธรรมดาแต่ไม่ธรรมดานะครับมาแล้วครับเริ่มเปิดด้วยการกระโดดมาแล้ว แข่งแค่สี่คันเท่านั้นครับ เฮ้ยโย
เหยียบเลย
เฮ้ยโย
เหยียบหัว
ไม่เน้นอันดับครับเน้นเข้าร่วมครับ โอ้โห
ว้า
โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น้ใจเย็น
โอ ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
บอกแล้วไม่เน้นอันดับครับเน้นเข้าร่วม
โอ้โห
โอ้โห คนนั่งด้วยนี่ฝุ่นนี่รับรอง นี่ก็ย้อมผม
สำลักควันแน่นอน
เฮ้ยโย มีความสนุกอยู่ในตัวครับโอ้ยคันหน้าเจอแล้ว ในพัดปล่อย เฮ้ยโอ้โห
ว้าว
โอ้ เฮ้ยเมื่อกี้อะไรเกิดอะไรขึ้น อื้อหือ
เข้าสู่ชัยอย่างสวยงาม เป็นไงครับคุณผู้ชม BMW เปิดประทุน Rally
ดูสีรถกับสภาพรถ
เละ
<laughs>
ใครจะลองแต่งเล่นก็ตามสบายเลยนะฮะ เออ แต่ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่อย่าทำสักนิด
อย่านะครับ อย่าอย่าหาทำนะครับ อันแบบนี้นะ บอกเลย
ครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับ อ่า BMW เปิดประทุนคันนี้นะครับ ก็ถูกอกถูกใจชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ แชร์ให้เพื่อนๆไปดูก็ได้นะฮะ คุณนะฮะที่ติดตามรับชมคลิปของพวกเราสองคนจนจบนะครับ วันนี้ผมมัสสึแล้วก็บอนดีเคโซชแนลล่ำลาคุณผู้ฟังกันไปก่อนนะครับ
ครับผม
ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้ามีโอกาสนะฮะ เพื่อนๆที่อยากจะให้เราสองคนนะครับ แต่งรถอะไรแปลกๆนะฮะก็พิมพ์เมมมาได้ หรือจะเอาแบบแต่งแบบจริงจัง อ่าจริงจังก็ได้
ใช่
แบบแปลกๆก็ได้
อ่า
รอบหน้าจะเป็นแบบไหนก็ไปรอลุ้นกันอีกทีแล้วกันนะ
มีแปลกและแหวกแนวกับแนวจริงจังกับลงสนาม
อ่า อันนี้ก็ลองลองอะไรแปลกๆดูนะฮะ เผื่อจะถูกอกถูกใจกันนะครับ อ่ะ สุดท้ายนี้ครับ ลำลาคุณผู้ชมกันไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีเราสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
ครับผม เอ้า โอ้โห ฟิวมันได้ โอ้โห
ว้าว
ดู